ง่ายๆเลยนะอาหารปลาถุงเดียวไม่ได้หยอดตู้ ท้าวเวสสุวรรณไปตามเลยมึงยังไม่ได้จ่ายค่าอาหารปลากูเช้ามาแต่เช้าเลย
ไฮทุกคนนะเช็คอินกินเที่ยวกับพลานนิกอยู่กันที่วัดอ้อมใหญ่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับ กับตำนานท้าวเวสสุวรรณฮะองค์นี้ไม่รู้ใครเคยมาหรือยังฮะแต่น้อยคนมากที่จะรู้ กับท้าวเวสสุวรรณอายุเกือบ200 ปีครับตามตำนานว่าเอาไว้ มาตั้งแต่ยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น มาพร้อมกับวัดเลยฮะสายมูต้องรู้จริงๆครับเป็นท้าวเวสสุวรรณที่องค์เก่าแก่ที่สุดองค์หนึ่งเลยที่เคยเห็นมาตามพามาดูนะ
วันนี้พลานทำคลิปพาทุกคนมากราบสักการะปู่ท้าวเวสสุวรรณองค์หนึ่งครับ ว่ากันว่ามีอายุกว่า200 ปีครับสร้างกันมาตั้งแต่ยุครัตนโกสินทร์ซึ่งตอนนี้เนี่ยซ่อนอยู่ที่วัดอ้อมใหญ่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับตามข้อมูลที่ชาวบ้านและผู้เฒ่าผู้แก่แถวนี้เล่านะครับ ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้ประดิษฐานอยู่ที่เจดีย์พระบรมสารีริกธาตุครับที่มีอายุอานามกว่าเกือบ200 ปีนั่นแหละครับคือสมมติฐานว่าท้าวเวสสุวรรณองค์นี้นั้น มีอายุอานามมากกว่า150 ปีเป็นแน่แท้ครับ และดูจากศิลปะการปั้นนั้น รู้ได้เลยครับว่าเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณยุคโบราณมากเพราะว่าน่าจะไม่เหมือนยักษ์ตามศิลปะปัจจุบันที่เคยเจอมาเลยฮะมีความเข้มขลัง และดูท่านดุพอสมควรครับ ชาวบ้านแถวนี้เล่าให้ฟังครับว่าความศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่ต้องพูดถึงเลยฮะชาวบ้านตั้งแต่อดีตแถวนี้มักมากราบขอพรสักการะฮะ ขอให้ทำมาค้าขายขายที่ขายทางมักจะประสบความสำเร็จกันทั้งนั้นและก็มีตำนานของอิทธิฤทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์ของท้าวเวสสุวรรณองค์นี้เช่นกันครับว่ากันว่ามีคนเคยหยิบอาหารปลาแล้วไม่จ่ายตังค์ ถึงกับตอนเช้าต้องรีบลนลานมาหยอดตู้ครับเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณไปเตือนถึงบ้านเลยฮะ
แต่โดยส่วนใหญ่
ความเชื่อของชาวบ้านก็จะเชื่อนะครับว่าท้าวเวสสุวรรณองค์นี้นั้นนอกจากความศักดิ์สิทธิ์แล้วฮะท่านก็ยังให้พรนะครับให้ศีลให้พรให้ความสำเร็จโชคลาภนะฮะโดยประจำเลยกับชาวบ้านแถวนี้นะครับก็บอกทุกคนแล้วกันนะครับมาตามรอยพลานนะฮะสายมูเตลูไม่ควรพลาดมากราบสักการะท้าวเวสสุวรรณที่อายุ มากที่สุดองค์หนึ่งฮะอยู่ที่วัดอ้อมใหญ่มีน้อยคนที่จะรู้ตำนานท้าวเวสสุวรรณองค์นี้มากๆครับฝากติดตามเพจเช็คอินกินเที่ยวกับพานนะครับแล้วก็ Facebook TikTok พานนิกเช็คอินอันนี้ด้วยนะครับตามรอยพาน